ข้อที่ 49 การเข้าใจเห็นด้วยว่าทำสรณคมหรือกุยอีรับศีลแล้วคือสรณภูมิคิดว่าวันนี้ได้ทำพิธีกุยอีสรณคมแล้วและก็รับศีลแล้วก็คือได้สรณภูมิแล้วนี้มันเข้าใจผิดนะสรณภูมิต้องแบ่งออกเป็น3ประเภทสรณภูมิลำดับเริ่มกำเนิดสรณภูมิลำดับบริบูรณ์สรณภูมิลำดับเริ่มต้นและบริบูรณ์ไม่เป็นสองสรณภูมิของเริ่มต้นกำเนิดตามลำดับในสถานที่นั้นต้องเห็นการปรากฏสัตยลักษณ์อริยภูมิของสรณภูมิมิเริ่มต้นกำเนิดตามลำดับดังนั้นเข้าใจว่ารับศีลก็คือสรณภูมิเป็นความเข้าใจที่ผิด ไม่ว่าผู้เป็นครูหรือลูกศิษย์ถ้ามีความคิดเห็นอย่างนี้คือความเข้าใจคิดเห็นที่ผิดพลาด ข้อที่ 50 การเข้าใจเห็นด้วยว่ามโนภาพรูปภาพมายาเพชรไม่จริงที่เกิดขึ้นเป็นร่องรอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีบางท่านชอบอ้างเรื่องเช่นนี้อะไรนะ เมื่อวานเห็นแสงสีแดงในห้องฉัน เมื่อวานธูปของฉันที่จุดไว้ครึ่งวันแล้วยังไหม้ไม่หมดของคนอื่นล้วนไหม้หมดแล้วนะ เมื่อวานน้ำที่ฉันถวายพระได้กลายเป็นสีดอกบัวนะ เมื่อวานตอนที่ฉันออกมามีนกกาดำตัวหนึ่งมาร้องอยู่บนศีรษะ อะไรนะเมฆหลากสีบนท้องฟ้าได้กลายเป็นภาพพระพุทธโพธิสัตว์นะ อะไรลุงกินน้ำได้เกิดขึ้นบนวัดนั้นอีกแล้วจะต้องมีธรรมะอันวิเศษแน่ๆตอนที่ฉันปฏิบัติธรรมอยู่มีฝูงกาดำอยู่บนหลังคาบ้านฉันบำเพ็ญสำเร็จต้าเฮเทียนมหากาลาแล้ว ได้ฝันว่าพระพุทธองค์มาลูบศีรษะต่างๆเป็นต้น ล้วนพูดจาเหลวไหล คิดนึกเอาเองเป็นภาพมายา ให้จำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ล้วนเรียกว่าภาพมายามโนภาพที่ไม่มีจริง ที่ว่ามีวงกลมหนึ่งวงรอบพระจันทร์เรียกว่าพุทธรัศมีนั้น ความจริงเป็นภาพมายาสิ่งที่นึกคิดเอาเองนั่นอาจจะเกิดจากฝนหรือหมอกก็ได้ ถึงแม้ว่าในบางครั้งอาจจะเกิดปรากฏการณ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นก็ต้องมีเหตุผลบางอย่างแต่เราก็ไม่ควรคิดว่าเป็นสิ่งวิเศษเหลือล้นและแล้ว อะไรล่ะปรากฏการณ์อันศักดิ์สิทธิ์จริงๆเป็นเช่นไรเล่า ตัวอย่างเช่นที่วัดหัวจ้างทำพิธีต้อนรับหนังสือที่เกี่ยวกับตัวข้าพเจ้าอันน่าอับอายเล่มนั้นท้องฟ้าปรากฏพุทธรังสีที่แท้จริงท้องฟ้าสว่างโล่งไปไกลแต่มีเสียงฟ้าร้อง ต้นวี่หลันคือต้นจำปีมีกำโลตกลงมาไม่ยอมหยุดสิ่งนี้ไม่ได้นึกเอาเองเป็นเหตุการณ์จริงๆในธรรมสมาคมทำพิธีส่งน้ำพระแบบปรมัตถสัจเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างยิ่งตามความเป็นจริง มังกรฟ้าหัวเราะแสงอาทิตย์เจิดจ้าฟ้าร้องดังกระหึ่มคนสองคนสามารถหาบน้ำซึ่งหนักหลายพันชั่งขึ้นมาได้ นั้นไม่ใช่สิ่งที่คิดขึ้นมาเองนั่นเป็นสิ่งที่สามารถสัมผัสได้ วันนี้พวกเราทั้งหลายได้เห็นหนึ่งในสามท่านอริยบุคคลธรรมราชากาตงสัน ลู่ตงจั้น มันก็เป็นของจริงที่ท่านได้เอาทางธรรมะให้เห็นกัน ส่วนไคซูรินโปเช่กับอาโค ลาโมรินโปเช่ให้เม็ดกลอนวัชระเต้นรำอยู่ในมือแล้วอยู่ๆก็บินหายไป การแสดงกสิณไฟเย็นหรือกุณตรินี ฌานแปลงกายวัชระ เหล่านี้มันไม่ใช่ภาพหลอนมายาคิดขึ้นมาเองนะ ดังนั้นที่ว่าขณะฌาปนกิจปรากฏดอกบัวบ้างปรากฏภาพพระพุทธโพธิสัตว์ปรากฏ คทาวันก้าหรือไม้เท้าทิพย์อย่าไปเชื่อถือพวกหลอกลวงพูดภาษาผี ผีล้วนเป็นภาพที่นึกขึ้นมาเองภาพหลอนมายานอกจากว่าจะเก็บได้เม็ดสารีริกธาตุหรือเม็ดคงทนจึงจะว่าไม่ได้คิดขึ้นมาเอง ข้อที่51การเข้าใจเห็นด้วยว่าธรรมนิกายลับ คุยธรรมสูงที่สุดการเข้าใจว่าพระพุทธศาสนานิกายลับสูงส่งหาที่เปรียบไม่ได้ จริงๆแล้วนิกายลับนั้นเมื่อเทียบกับนิกายเปิดเผยในหลักธรรมแล้วจะสูงกว่าหนึ่งขั้นเพราะว่าเกี่ยวข้องกับการโต้วาทีตีความทางธรรมะและบำเพ็ญจริงจัง แต่ถ้าเรื่องความสำคัญในธรรมนั้นไม่แน่ว่าจะสูงกว่าที่สำคัญคือ ปัญหาว่ามีหรือไม่มีวาสนาสื่อสัมพันธ์กันหรือเปล่า